คนเกิดวันพุธเดือนมิถุนายน 2564 เดือนนี้เนี่ยการงานจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจะมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของคำพูดในเรื่องของเอกสารจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากบุคคลเพศหญิงหรือผู้ใหญ่ที่เป็นบุคคลเพศหญิง อย่างแน่นอน สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกกับคนเกิดวันพุธประจำเดือนมิถุนายน 2564 โดยการพยากรณ์ ทั้ง 7 วันคือวันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์จะใช้ โหราศาสตร์พม่าโดยโหราศาสตร์พม่าเนี่ย เดือนเดือนหนึ่งเขาจะใช้เดือนไทยเป็นตัวการเกณฑ์พยากรณ์ ซึ่งเดือนไทยเนี่ยอาจจะทำให้ไม่ตรงกับเดือนสากลอย่างของเดือนมิถุนาเนี่ยจะคาบเกี่ยว2เดือนก็คือวันที่10มิถุนายนถึงวันที่9กรกฎาคม 2564 ตรงนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อ ให้คนที่ไม่ทราบเวลาเกิดของตัวเองที่แน่นอนหาลัคนาไม่ได้ จะได้มีแนวทางของแต่ละเดือนเดือนนั้นว่าจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งตัวของ โหราศาสตร์พม่าเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาเกิดดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้การพยากรณ์เนี่ย ไม่รู้ว่าเกิดวันนี้นะครับวันพุธสมมติวันพุธนะครับเกิดกี่โมงก็สามารถที่จะดูคำพยากรณ์ได้ด้วยนะครับผม มาเข้ากันที่วันพุธ วันพุธ คนเกิดวันพุธเดือนมิถุนายน ก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าดาวพุธเนี่ยชี้ไปที่ดาวศุกร์ ได้ตำแหน่งค่อนข้างที่จะดี ดียังไงนะครับผมดียังไงก็คือเดือนนี้จะต้องบอกว่ามีความโดดเด่นในสิ่งแวดล้อมของคนรอบข้างหรือคนรอบตัวหรือในเรื่องของเพื่อนฝูงหรือในเรื่องของ ญาติพี่น้องหรือในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นได้รับการสนับสนุน จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ในเฉพาะในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงแล้วก็เรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะติดต่อแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่การประสบความสำเร็จนั้นมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียน ปรับปรุงแก้ไขถึงจะประสบความสำเร็จ โดยที่เดือนนี้ของคนเกิดวันพุธ จะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการที่จะทำการงานหรือปรับปรุงการงานเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้เกิดประโยชน์และในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินแม้ว่าการเงินที่ได้มาเนี่ยจะค่อนข้างยากลำบาก ต้องใช้หัวในการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในการที่จะได้เงินมาแต่เงินที่ได้มาเนี่ยอาจจะอยู่กับท่านไม่นานอาจจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายลงไป ถามว่าเรื่องความรักดีไหมเรื่องความรัก เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอาจจะห่างกันเพราะว่าการเดินทางไกล หรือห่างกันเพราะว่าเรื่องของ การงานหรือเรื่องของที่การงานที่ได้รับมอบหมาย จากผู้หลักผู้ใหญ่จึงทำให้เรื่องของความรักเนี่ยห่างกันแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอย่างใด เรื่องการเงินก็กล่าวไปแล้วครับว่าการเงินเดือนนี้ของคนเกิดวันพุธค่อนข้างที่จะหมุนเงินได้ดีแล้วอาจจะมีโชคลาภเรื่องของการติดต่อการเจรจา การค้าขาย เรื่องของเอกสาร ที่เข้ามาด้วยในเรื่องของการเงิน เดือนนี้ให้ระวังอะไรบ้างให้ระวังเรื่องของความคิดเดือนนี้เนี่ยคนเกิดวันพุธเดือนมิถุนายน 2564 ความคิดเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดแย้งตัวเองคิดนู่นคิดนี่คิดไปแล้วก็อาจจะทำให้เกิด โรคไมเกรนหรือโรคปวดหัวขึ้นมาดังนั้นเนี่ยวิธีที่ดีสุดเนี่ยก็คืออยู่ในความสงบเสงี่ยมนะครับหรืออาจจะหาการด้วยการผ่อนคลายด้วยการที่ ออกไปเดินเล่นหรือว่าออกไปช้อปปิ้งของอย่างเงี้ยก็จะเป็นทางออกของคนเกิดวันพุธเดือนมิถุนายน 2564 แล้วมาดูว่าอาจารย์แล้วจะมีตัววิธีการเสริมโชคชะตายังไงบ้างให้มันโดดเด่นขึ้นไป ของเดือนมิถุนายนนี้ของคนเกิดวันพุธครับ การเสริมดวงชะตาของคนเกิดวันพุธเดือนมิถุนายน 2564 วันพุธนะครับ ก็แนะนำให้ใส่บาตรในวัน ศุกร์นะครับ ด้วยพระ6รูปถวายน้ำส้ม4ขวดแล้วก็ การถวายเนี่ยอธิษฐานด้วยคาถาวาโทอะมะมะวา หรือ ใครที่ไปวัด ก็สามารถที่จะไปไหว้พระที่วัดได้ พระที่วัดก็คือเป็นพระปางลำพึง หรือใครอยู่ที่ศาสนาฮินดูอาจจะไปขอพระแม่อุมาหรือใครที่เป็นคนจีนก็ไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมด้วยส้ม4ผลหรือ17ผลขอให้การงาน ที่มีอยู่เนี่ยโดดเด่นแล้วก็ผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีแล้วก็ขอให้การงานที่มันโดดเด่นเนี่ยดีๆขึ้นไป อธิษฐานอะไรที่ตัวเองชอบตัวเอง หวังก็อธิษฐานได้เลยครับวันนี้ขอจบคนเกิดวันพุธเดือนมิถุนายน 2564 ลงเพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ